นี่นี่คือนางเอกนะครับนางเอกใหญ่ นางเอกใหญ่เลยครับมันเป็นสาวน้อยเพชรแพงกับน้องอุ๋งอิงกำลังดังนะ <laughs> นางเอกนางเอกประจำประจำตำบลแขมเลยเหรอ <laughs> ครับ สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาพบกับรำผีฟ้านะครับ หลังจากเราชมคลิปที่แล้วนะครับ เป็นการยกลงจาก ของรักษาบนบ้านนะครับ มา รำใน ตรงเรียกว่าตู่ก็จะเป็น รำมาตลอดทั้งวันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงม้านะครับ พิธีการเลี้ยงม้านะครับ ครับ ครับ มีแฟนคลับบอกให้ไปบ้านโนนหนองว่า ครับ บ้านโนนหนองว่าเพิ่นซะเองบ่
แบบนี้
บ่
หน้าโรงเรียน
ป้าไปอยู่บ่
บ่รู้ คือบ่ฮู้ล่ะบ่ฮู้
อ๋อ
ว่าจะมาสิบ่ฮู้
ครับ ครับก็เป็นความเชื่อนะครับของรักษาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเฉพาะกลุ่มนะครับ แต่ว่าก็เป็น ละเล่นกันมาตั้งแต่โบราณนะครับ ในช่วงที่เวลาเราเจ็บป่วยแล้ว เรียกว่าผีฟ้านี่ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเช้านะครับ พูดถึงคลิปที่แล้วนะครับ ขอย้อนกลับไปคลิปที่แล้วก็ มีการลำส่องนะครับ จนเห็น ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนผู้ที่ป่วย มีการปรับไหมเขยนะครับ โดยแม่ครูนะครับลำส่อง เห็นถึง ความเป็นไปเป็นมาว่าผิดตรงไหนทำอะไรผิดถึงไม่สบาย แล้วก็มารับผีฟ้าไว้ รักษานะครับ นี่ก็จะทำการไปเลี้ยงม้าโดยแม่ครูนะครับ เลี้ยงม้านี่เลี้ยงสองเวลานะครับ ช่วงบ่ายวันนี้แล้วก็เช้าวันพรุ่งนี้ นะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละ บ้าน ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็มีวัยรุ่นนะครับ แล้วแต่ เจ้าภาพสะดวกนะครับ ที่จะ บอกกล่าวในสายญาติในสถานที่นั้นๆนะครับ เรียกว่ามาให้กำลังใจเวลาเจ็บป่วยนะครับ บางคนเอาแล้วก็หายนะครับได้ยินคุณยายายพูดถึงนะครับ ไปหาหมอหลายที่หลายโรงพยาบาลไม่เจอ แต่พอรับไว้ก็ก็หายนะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ ที่ศรีสะเกษก็ยังมีเยอะนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภออุทุมพรพิสัย นะครับตำบลแขมตำบลโดดยังมีเยอะนะครับตำบล หัวช้างนะครับ มีผีฟ้า เรียกว่าที่นี่เป็นชนเผ่าลาวนะครับ บางทีก็ เผ่าสวยก็จะเป็นแกวมอนะครับ เขมรนะครับเยอ มีการละเล่นแบบนี้นะครับ หลายชาติพันธุ์หลาย วัฒนธรรมนะครับที่ศรีสะเกษนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้มา ร่วมวงกัน นะครับ แล้วก็จะนอนเฝ้ากันตรงนี้แหละครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสกลางคืนนะครับผมก็จะได้มีบันทึกคลิปนะครับ แต่ถ้าไม่ได้บันทึกก็ คงจะเป็นช่วงเช้าไปเลยนะครับ เด็กรุ่นใหม่ๆก็ก็หันมา อนุรักษ์นะครับ หลายคลิปที่ผมได้บันทึกมา ก็มีเด็กรุ่นใหม่ทั้งเป่าแคนทั้งมานับถือแทนคุณตาคุณยายคุณแม่นะครับ เหมือนไม่สบายแล้วก็รับไว้นะครับ แล้วก็บูชานะครับ รำถวายผีฟ้า เป็น เรียกว่าเป็นของรักษาเป็นผู้ที่มาให้ความช่วยเหลือกับมนุษย์นะครับให้อยู่เย็นเป็นสุข จากข้างบนฟ้านะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมาจากสวรรค์ชั้นไหนนะครับ ที่ คนแก่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มี ความเป็นไปเป็นมาหลายอย่างนะครับต้องถามแม่ครูใหญ่นะครับมีความชำนาญนี่นะครับแม่ครูใหญ่ ลำก็เพาะนะครับแต่งตัวก็ พื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ เสื้อดำมะเกลือเสื้อแซวผ้าถุง สิ้นหมี่ผ้าไหมนะครับแล้วก็ ผ้าก็เป็นผ้าไหมมาแล้วนะครับ แม่ครูพาไปเลี้ยงม้า
โอ้ยไปเลี้ยงช้างเลี้ยงมาผู้ดินแดงไม่ลมแรง ข้ามมือ โอ้ ยฟองหมูควายหมูจางลงน้ำปากกาโดนนา เลี้ยงสร้างเลี้ยงมาผู้จะแบ่งไม่เลี้ยงแบ่งพี่น้อง เลี้ยงมาพี่กินหญ้าจำได้มาเก็บดอกเก็บดอกมาไม่
ยับไปพู น
ข้า เออพูดไปสิเดี๋ยวมันก็ทำนั่น พี่มันจะเป็นอย่างนั้น
มาว่ามีแห้งเด้หยาไม่ได้กินหยา
ไปเหี่ยว ไปเอาคุณน่ะ
หอยบ่แรง
มามาบ่หามาบ่เปิด
มาไม่มีก็อยากเพื่อนค่ะอยู่บ่
มาสิก็หาแต่บ่ว่า มาสิก็หา
เฮ้ย
โอ้ยน่าไม่ใช่เรื่อง เลิกตั้งแรงคอยสิโป้งฟังให้ฟังนิทานคำจากก่อนดี
ยา
ยา
มีไม่ขีดบ่วันนี้
แก้วเรามาน้ำบ่ละแก้วเบียร์
แก้วเอามาอยู่
เอามาแต่แก้วเรา
แต่ว่าไม่ขีดเด้อบาดนี้ขีดเอานั่นน่ะบ่าวแล้ว
ไม่คิดไม่คิด
นั่นขอน้ำหมอแค้น
เอา
เอาอย่างนั้นหัน
เก็บออกแค่เกลือ
ยื้อออกนะ
เดี๋ยวก่อน พูดหาหยาไม่แน่เพน
มันตีนมือ
หน้ากระเสกระสือกมาไปหยังหยาไปเชียงให้หน้ากินมีสองอย่างเด้อปลาคอโดก็มี
เดี๋ยว เออบ้านสติไม่ยังเอามา มันตีนมือก็สิเลียตัว
มาเลี้ยงมาบ่มีหยาที่ได้เคยชูอิ่มบ่
พูดไปปวดทางพูดนะเพิ่น
เราสมเราจ้าได้ หยาเยอะพุ่นน่ะก็ลงมาไปหยังหยานั่นเอามาป้า
ปวดให้เพิ่นให้เพิ่นเอ็ม
ให้ไปเขากับหมด อ้าวให้กามาติล่ะ อืออ้าวนี่หยาร่มสมบูรณ์มา
ไม่ทางยา
อย่าจอยหลายกินให้อิ่มนี่จอย
กินหลาย
นี่ จะเรื่องเขา
เอาตามกัน
ยามมายาม
กินคำใหญ่หลายแขนเลย
สมบูรณ์ยามอ้าวนั่นมาอ้าวบ่บ่บ่ท่านได้ล้างมือดอกสิจุ่มเว้ยกูจะเอาหยังใส่พอได้จุ่มอยู่มันสิมาเทแล้วไว้สิเด้อเว้ย
ไปเลี้ยง เอออย่าแข้งอย่าแข้ง เรื่องมากกำลัง
ไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมันหักอยู่ให้ข่อยเฮ็ดก่อน
บ่ฮักจะได้
มาเลย
ผมยังเหลือ
ให้ข่อยเฮ็ดก่อน
ยายเลี้ยงเลี้ยงม้านี่หมายความว่าจั่งใดครับ
เลี้ยง
ฮะ เลี้ยงให้มันเป็นหยังม้า
จักเป็นหยังเฮ็ดจั่งซี้พ่อแม่มันพาเฮ็ดจักเฮ็ดหยัง้
โอ ครับพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด โอ้
เออมื้ออื่นก็เลี้ยงอีก
โอ้ นี่ม้า ม้าคือ
ยามเช้า
ม้านี่คือ คือหยัง
มาก็เลี้ยงแล้วก็เอาไปไว้คือเก่าแล้วมื้ออื่นก็มาเลี้ยงอีก
โอ้ ครับ ครับ
อืม เพิ่นพาเฮ็ดแต่เก่าแต่แก่ก็จักเฮ็ดห้ยังบ่รู้คือกัน
โอ ครับ ให้มันมีแรงบ่เลี้ยงครับ
เออ อืม
โอ้ย บ่มีจ้างที่คอเว้ยกินเหล้า
พ่อแม่พาทำนะครับ
โอ้ล่าง
แต่ว่าความหมายจริงๆก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าเลี้ยงไป ให้มีแรงขับเคลื่อนเหมือนม้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็น เป็นความเข้าใจของผมนะครับ เสร็จแล้วก็จะลำกลับไปที่ตรงที่ตูบนะครับ หรือว่า ตรงที่ เอ่อ ประลำพิธีนะครับ ก็หลายคนในหมู่บ้านก็มีความเชื่อแบบนี้นะ ว่ารอดมาจาก การรับผีฟ้าไว้บูชานะครับ เวลาไปหาหมอ หรือว่าไปไม่สบายแบบเป็น ร้อนๆลนๆลุ่มๆนะครับ ในตัวร่างกายนี่ก็ ไปลำส่องดูก็จะเจอว่าพ่อแม่อยากมาอยู่ด้วย หรือว่าผีฟ้านะครับ จุดเริ่มต้นของการนับถือผีฟ้าของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็จะเป็นการรำกลับไปนะครับ รำตั้งแต่เช้าวันนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายนะครับ เย็นๆก็มาเลี้ยงมา รำอยู่ถึงบางบ้านก็สี่ห้าทุ่มนะครับ
จำบ่หลายนี่ล่ะกล้วยที่มันเต้นออก
เออ
เออ
แต่เล่น
พี่
นี่
เอาล่ำล่ำล่ำ
นี่แหลมโจลอง
รอให้คุณแม่แค่
บ่ต้องล่าเนาะ ล่าอยู่บ่
ว่าแล้วสิล่ำล่าล่าลอง
โอ้ย โอ้ย น้อง ฟ้าเอ้ยน้อฟ้าห้องจะโดดดูฟ้าเอ้ยน้อฟ้าห้องจะโดดดวง กันผู้บ่าวหมอแค้นนี่นะไปส่งสาวหมอลำบันมันไกลหอดบ้านที่ยอมให้ ว่าแต่งงานที่ยอมให้ ว่าแต่งงาน เลย
จะลำกลับแล้วนะครับ
เออที่ลำนี่ก็เจ้าทั้งกันโอ้ยหันลงมานี่ก็เจ้าทั้งหลอกเบื่อที่ลำมองแล้วมาลำเตยใส่กัน
ภาพนะเต้ยแน่จะภาพนี่หลานเต้ย
ที่คนมานางแหน เป็นแขนเป็นมานางเผาบ่ปันเงาของเจ้ามาเยี่ยมที่ที่คนมานั่งหลอกบ่บันจอแม่นนวลนำว่าในนวลในนวลนาว่านานวลในนวลนาทางตาและแม่จักเชิญเชิญโอ้ยเว้าสู่เพิ่นนี่ได้คอยได้เอ้ยเจ็บในในหัวใจเด้เจ็บในในหัวใจนอหัวใจนอ
<laughs>
เราเราเราเอาทั้งสี่ลูกไปอีกสักหน่อย
เจ้าเล็กแหวงรักแหวงหนอจะแวงไผได้แปลงทำให้ชายมวนจะเว้ามวนน่ะมวนแก่แก่ ตาย คนโตจะเอาเมื่อโตบ้านแม่ถูกจนละนอแท้แหล่เมื่อบ้านอีแม่เฮานานานา นวลนาภาษาเราก็เจนจนแล้วก็เว้าหัวเพิ่นนี่บ่ค่อยได้แฟนเพิ่นนี่บ่ค่อยได้ไม่เจ็บนะในหัวใจน้องหัวใจน้อง
ฟังแล้วฟังไว้น้ำตุ่มผักกับจังว่าหวานจากที่ตั้งน้ำพึ่งทำรังกับยังตุ่ม ทำไม่ขึ้นก็ไม่ลงคอจังว่าตัวขอลองนั้นกินข้าวเอ้ยให้จุงข่าวคันบ่ได้ซอยเหล่าก็ยังสิได้แม่นซอยลำเมื่อน้ำไฟนั่นเมื่อน้ำนี้ก็แม่นข่อยบอก ค่ารถก็บ่ให้เสีย ค่าเฮือก็บ่ให้จ้างข่อยสิตายเห็นสร้างนี่อาละวันนี้ให้เจ้าขี่กลายเป็นรถไฟน้อยเซ็กซี่ที่พาเจ้าแม่นขี่เมื่อลานาคนเฮานี่นา ลานาคนเฮานี่นาทางบ้านแม่นรักที่นี่โอ้ยไฟสายยังฮักคำบนตอนยักสองมือตอนยักทำดีแล้วทำเย่
ผู้หญิงลงลงผู้หญิงลงลง หวานหลอกตัวจากหน้าเป็นแฟนหลอกตัวจากหน้าเป็นแฟนแฟนก็ยังไม่เท่าเขาหลอกเอาคำพูดไปเจ็บตัวให้ดี
ถ่ายครับย้อนนะกล้อง
หลงหลงโตถนน ว่างยางเป็นไม่ห่างหลายเตือจ้านี่แล้วหากเดือนี่มันบ่หวานกันน้ออยู่โตใจนั้นบ่เสือคนโคบติกมันมีหลายตาโคบตามันมีหลายนางกันจ๋าน้องได้มาแล้วหมายมามาบ่เป็นลานานาล้วนนาทั้งตาเราจับเจินเจินเฝ้าผัวเพิ่นนี่บ่ค่อยได้ไม่เจ็บในในหัวใจน้องหัวใจน้อง
โอ้บ่เคยล่ำใส่คณะใดเลยล่ำใส่คณะนี้คณะแรกเลยนี่ คณะนี้ม่วนแฮง โอ้โหเลี้ยงงัวเลี้ยงงัว พิธีเลี้ยงม้าก็เสร็จนะครับ ก็จะรำไปถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ รำไปเรื่อยๆก็กินข้าวเย็นแล้วก็นอนที่นี่ด้วยกันนะครับพรุ่งนี้เช้าก็เป็นการเลี้ยงม้าอีกแล้วก็จะส่งขึ้นข้างบนบนบ้านนะครับ ที่เป็นหิ้งนะครับ หรือว่าของรักษา นะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตความเชื่อของชาวบ้านที่ศรีสะเกษนะครับ ส่วน เฉพาะกลุ่มนะครับในความเชื่อแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ